เด็กบางคนก็ ยังรูปร่างไม่สวยเท่าไหร่ นะครับก็คงจะมาแตะกันในช่วง ในลักษณะการฝึกซ้อมยัง2 วันเหมือนเดิมแต่ว่าซ่อนนัยยะ เป็น3 มื้อก็จะมีวันอังคารเย็นกับ เช้าเย็นวันพุธ นะก็ทำให้ มีเวลาเรื่องของการฝึกซ้อมเพิ่มมาอีกมื้อหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีนะเพราะตั้งใจไว้แล้วว่า อังคารพุธเราจะทำยังไงให้มีประโยชน์ที่สุดนะได้ตรงนี้ก็จะพยายามจะเร่งมากขึ้นนะ
50 คนที่ประกาศนี่คือ ไอคนที่จะ ไปบรูไนเวียดนามแล้วก็พม่าท้ายสุดมันจะอยู่ใน50นี้พี่
ก็โดยส่วนใหญ่จะอยู่ใน50เลยนะครับแล้วก็ เผื่อเหลือเผื่อขาดว่าในกรณีที่ แชมเปี้ยนลีก ต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้าย หรือบางคนมีอาการบาดเจ็บฟอร์มตกก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้ นะครับ บางคนคิดว่าแน่ติดแน่ก็ไม่แน่เสมอไปผมย้ำว่าฟุตบอลเด็ก ไม่ได้ต่างกันเยอะ ไม่ได้ต่างกันเยอะเพราะนั้น การให้สำคัญความสำคัญของผมคือสำคัญที่ทีม ไม่ได้เคยให้ใครเป็นบุคคลสำคัญคนใดคนหนึ่งหรือต้องไป เฝ้าวิงวอน อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ผมว่า ผมพยายามจะเอาทีมที่ดีที่สุด ไปทำงานนะครับย้ำนะ อยู่แคมป์ นะครับแคมป์คือแคมป์นะครับจะเล่นจะอะไรไม่ว่ากัน เวลา รู้เรื่องเวลา นะครับไม่มีการปลุก นะครับไม่มีการปลุกเพราะผมรู้ว่าทุกคนมีโทรศัพท์ มีนาฬิกาอยู่แล้วเพราะนั้น เป็นนักฟุตบอลอาชีพ ต้องรู้เงื่อนไขเวลานะครับนะตอนเย็น จะเริ่มประมาณแค่ 4:30 นะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง นะจะเริ่ม ใช้เวลาประมาณ8:15นะ นั้น รูทีนต่างๆจะทำไว้ให้ ใครนะแต่ ต่างๆก็จะมาทำด้วยตัวเองไม่ต้องให้บอก นะครับ นะอยู่ด้วยกัน นะการพนัน ไม่ได้เด็ดขาดผมย้ำนะครับ นะถ้ารู้ว่า เป็นหัวโจกหรืออะไรก็แต่ ถ้าอยู่กัน4 คนแล้ว สุมหัว นะไปทั้งกระบี่นะครับน้อง ผมย้ำว่าเป็นเรื่องที่ มันต่อยอดในส่วนของอันตรายต่อวงการ มันต่อยอดที่ทำให้พวกคุณเสียคนได้ นะเพราะฉะนั้น ย้ำว่า ทรงนักบอลรุ่นใหม่คุณจะต้องเนียบ นะเนียบและเนียนด้วย ทรงเก่าอาจจะมี กิเลสเคขะ พนันมีบ้าง เหล้าบ้าง แต่ยุคใหม่ ผมบอกเลยนะผมอยากคุณโตด้วยคุณภาพ นะครับผมสอนทั้งในสนามและนอกสนามตัวอย่างที่ไม่ดีผมก็จะพูดให้ฟังมันคืออะไร นะครับผมไม่อยากให้ แต่ก่อนสู้ธีรศิลป์ไม่ได้ แต่ธีรศิลป์อยู่ตรงไหนอยู่ในวินัย สองภาพเห็นชัดเจนเลย นะครับ นะสองภาพเห็นชัดเจนว่าเก่งเท่ากัน แต่ไอ้มุ้ยมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง จนเดินไปถึงตรงนี้ นะครับในขณะเดียวกันไอ้นี่เก่งเหมือนกันเก่งมากด้วย ไม่มีพรแสวง กรอบของตัวเอง บาง สุดท้ายพังล้มเหลวไม่เป็นท่า นี่คือ ตัวอย่าง
โอเค คู่เหมือนเดิม ยกขามา ครับ มอง นะครับโอเค เริ่ม มา ดันขึ้นลองใส่พาน อยู่นั่นแหละถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องนั่นแหละนะครับเราจะได้ไตเสร็จไปเสร็จด้วยคนที่วางไม่ใช่ประคองอย่างเดียว นะไอ้คนที่ยกจะได้ไตเสร็จไปเสร็จไอ้คนที่ยกขาขึ้นจะได้ยืดแฮมสตริง
มันสูงอ่ะตัวมันสูงยกขึ้นอีกหน่อยเออ
สามคน ครับประคองไม่พลาดคอกันนะ
เฮ้ยถ้าคู่ตัวสูงกว่าเราอ่ะ ยกขึ้นสูงอีกนิดนึง